ประชาชนตำบลแม่พูลจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมและยินดีชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ที่เข้าไปทำกินในเขตอบต.จังหวัดแพร่ ที่วัดศรีอุทุมพรธนารักษ์อำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ จ่าสิบเอกธวัชชัยกาวิละรองนายกเทศมนตรีตำบลหัวดง พร้อมด้วยนางพวงพันธ์ผันปิงพุทธปลัดเทศบาลตำบลหัวดง และนายเรียนปินตาผัว นายกอบต.แม่พูลอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ ร่วมประชุมชี้แจงกับนายวินแสนสมบัตินายกอบต.ไทรย้อยจังหวัดแพร่ เรื่องประชาสัมพันธ์การจัดเก็บภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่คนในพื้นที่ตำบลแม่พูลเข้าไปทำกินในเขตพื้นที่ของอบต.ไทรย้อย เพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนว่าจะต้องเสียภาษีถึงแม้ว่าจะเป็นที่ดินทำกินในเขตป่าสงวนที่ยังไม่ได้เอกสารสิทธิการครอบครองที่ดินตามกฎหมายก็ตาม ประชาชนได้รับฟังและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีและพร้อมที่จะชำระภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างที่เข้าไปทำกินในเขตอบต.ไทรย้อยด้วยความยินดีเพื่อให้การทำกินในเขตป่าถูกต้องตามกฎหมาย จ่าสิบเอกธวัชชัยกาวิละ รองนายกเทศมนตรีตำบลหัวดงกล่าวว่า เทศบาลตำบลหัวดงมีความยินดีและพร้อมที่จะสนับสนุนและช่วยประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ที่ไปทำกินในเขตอบต.ไทรย้อยจังหวัดแพร่ ชำระภาษีให้ถูกต้องตามระเบียบต่อไป ขอขอบคุณภาพข่าวจากคุณนาคาคัดเลิศลำผู้สื่อข่าวจังหวัดอุตรดิตถ์